คนเห็นละ
เย
เย้สวัสดี้ครับ
เย้
เอาใหม่เอาใหม่ครับแบบ เย
เย้
เย้
้
Stage ยังวันออก เอ็ม วี เย้
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
ครับคุณ พวกเรา
ดีวา
ดีว่า อ้าวโอเค
ดี วาย
เรารอคนไงเรารอคนก่อน
โอเค
เราซ้อมซ้อมสวัสดีครับพวกเราด
ดิวี
ยัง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 มาแล้วหนึ่งร้อยแล้วมาสามสองหนึ่งสวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
ดี
ดี วา
วา
ย
วันนี้เรามาไลฟ์ทำอะไรกันครับพี่
วันนี้เรากำลังมาเคาน์ดาวน์ เอ็ม วี
อ่าเอ็ม
Yes sir.
วีเราจะออกตอนหนึ่งทุ่มเวลาไทยนะครับ
อือ เป็นสามทุ่มเวลาญี่ปุ่นนะฮะ
อ่า
ใช่ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มสามสิบเก้า
อืม
ไอ้ปอ
ครับ ไหนครับ มีใครมาพูดคุยกันบ้างครับ
ครับผมทุกคนตื่นเต้นเหมือนเราไหมโอเคเราเริ่มต้นที่ ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยนะครับผมเกี่ยวกับ
พี่
เอ็ม วี ของพวกเราในได้ใน แฮชแท็ก
แท็ก
ดี วาย underscore second chance เอ็ม วี ครับ
Second Chance เราต้องบอกก่อนเลยว่า
เย้
Second Chance นี่จะออกเสียงปกติไม่ได้
ยังไงพี่
เราต้อง
Second chance
Chance Second Chance
Chance
Second Chance Second Chance
Second chance
ใช่แล้ว
Second Chance
อ่า ประมาณนั้น
โอเค ทุกคนตอนนี้กี่คนละ สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยสี่สิบแปดสวัสดีทุกคนนะครับผมก็ไป เดี๋ยว เอ็ม วี เราจะออนที่ช่องทาง ดี วาย Official นะครับผม
ครับ
ยับยับ
ไปรอ
ใน
โอ้ยเสียงมาเลย
นั่นแหละ
ในใน YouTube นะครับ
ครับ
ใช่แล้ว
อืม
ก็ Hi everyone, today we will release our song,
Yeah,
Music video
our M V, yeah,
second song.
เอ็ม
our music
video
video, yeah, today uh, on
Official D Y
yeah on official D Y.
in YouTube. Yep.
Divine Official YouTube Channel.
Yeah, what time, what time, what time?
เอ
What time?
่อ
Uh,
เอ่อ
seven พี
in
เอ็ม
seven p m in Thailand.
Yes.
Yes.
Indochina time. Yeah.
Yes, yes, yes.
Yeah.
เลยต้องเลยนะคมบังวะ
ของมังวะ
อืม
มินาซัง
こんばんは
อ่า
โอเค เมื่อคืน
ครับ
ตอนเที่ยงคืนเราได้ปล่อยสตรีมมิ่งไปแล้วมีใครได้ฟังบ้าง
ผมครับ ผมฟังแล้ว
ฮะมาแล้วเหรอ
ฟังแล้วครับ
เมื่อคืนไงสตรีมมิ่ง
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทุกแพลตฟอร์ม
พี่หมวย
ฟังด้วยกันพี่ฟังด้วยกันเมื่อคืน
โอ้ย
อ๋อตอนเพลงออกสมุยตอนนั้นก็หลับอยู่พอดีแล้วตื่นมาก็แต่บ่อนไปแล้วหลายวิวไง
ตื่น ตื่นไปวิ่งตื่น
อ๋อตื่น
เออ
ไปวิ่ง
ไปวิ่งตีห้า
ตื่นมาวิ่งไงตื่นมาวิ่งแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยไง
พี่หมวยตื่นไปวิ่งสิบ
เออ
เออ
โลทุกคน
จะบอกว่าเพลงอ่ะโหยทะเลาะพะเนาะเจาะใจมาก
น้องจอใจ
อะอะไรคือพะเนาะพะเนาะ
ทะเลาะทะเลาะจอบใจ
ไพเราะสนอเจาะใจ
ไพเราะต่อใจหรือเปล่า
มีใครร้องได้แล้วบ้าง
อ๋อ
ผมพี่
ผมเหมือนกัน
ให้
ผมยังร้องไม่ได้ครับ
ถามคนดูอ่ะ
ให้คนดูร้องให้ฟังเร็ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
สาม
รู้แล้วร้องอยู่ นี่ไงเขาร้องอยู่
โอ้ ร้องดี
อุ้ยพอมาก
โอ้
มาก
โห
โอ
พอมาก
โห
้
โหแล้วพวกผมจะทำ
ไม่ได้ยินเลย
ร้อง
มาหากินยังไงเนี่ย
ตายร้องพอเกิน
โอ้โห
จริงแก
เกิน
ร้องพอเกิน
อาโมดินเยล
จริง
โหตาย
อ่ะหมดทีเดียว
ไม่มีอาชีพแล้วเนี่ย
เออพวกผมทำอะไร
โอ้ย
หมดแล้ว
พวกผมทำไงเนี่ย
ทำงานอะไรดีเนี่ย
โอ้โห
พอมากครับ
อืม ผมว่าเรามาคุยถึง
พอมากครับฟู
เอ็ม วีกันดีกว่าพี่
อ๋อ
จริงแก
เราคุยถึงเพลงไง
อ่
อืม
เราแบบไหนๆเราก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาเรามาแบบ
า เราก็อยู่กันครบบ่อยนะ
อ้าวเออจริงเราต้องอยู่ด้วยกันบ่อยด้วย
อยู่กันตลอดแหละ
นี่เขาบอกว่าร้องได้แล้ว
นี่ก็ช่างช็อต
เรามาลองร้องแบบสักท่อนหนึ่งไหมเอ้ย
พันฮุกพันฮุกพันฮุก
เยอะ
เยอะ
เราต้องหาคีย์ก่อนยูยู
เยอะ
ยูยูโอเค
You got
กะ
มา
got
มันยากนะเอาจริง
มา เดี๋ยวให้ชีต้าฮ่าฮ่ายูโอเคปะ
อ่
เอา
อ่ะอ่ะ
า
อ่า
ชีต้าให้สัญญาณ
ห้าหก
ไม่ได้ชีต้านับไม่ได้เราต้องเราเราเรา
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ห้าหกเจ็ดแปดห้าห้า
ยากว่ะ
เราต้องให้สัญญาณแบบฮ่าฮ่า
พี่พี่แค่พี่แค่
มันยากจังวะ
พี่ขำคนเดียวจบให้เราร้องต่อ
เออใช่เราเราเราสัญญาให้สัญญาณเป็นท่าหัวเราะ
อ่าขึ้นไปเลยนะ โอเค สามสี่
ไม่ห้ามนับห้ามนับ
ไม่ต้อง
นี่ไง
ห้ามนับ
เอาพี่พี่ก็ห้าห้าเลย
ห้าห้าเลย
ฮ่าฮ่าเลย
มันยาก
เออเปิดเปิดมาห้าห้าพี่
พี่แค่แบบฮ่า
You got to go now
You got to go now.
เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขา เอาดิเอาดิ
เอา
take him out เพราะเธอเพราะเธอไม่ควรต้องเจอเขามาเสียใจ now
พอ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 เดี๋ยวมันจะ spoil เยอะเกินไป
เขาฟังกันหมดแล้ว
มาแล้วพี่
เออมันมันปล่อยไปแล้วไงทุก
ใช่เมื่อคืนเมื่อคืน
streaming platform ไง
ไม่
ปล่อยแล้ว
เราต้องการให้เขาแบบไป enjoy กับ เอ็ม วี แบบเต็มๆ
อ่
อ่า
ไงถ้าเขาฟังเพลงของเราเยอะเกินไปเขาจะฝันดีตอนนี้แล้วเขาจะหลับเลย
า
อ่
โอ
จริงเหรอพี่
าโซเดสเน่
้
ขนาดนั่นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
ไม่นี่ฝึกมาแล้วฝึกมาวิธีการพูดไปเรื่อยจาก
ขายของขนาดนั้นเลย
ดี วาย ให้เชื่อมโยง
ใครสอนพี่
GAT PAT เชื่อมโยงให้ตัดทิ้ง GAT PAT เชื่อมโยงให้ตัด
แกแพดแกแพดแกแพด อ๋อเอกนะ
GAT PAT เชื่อมโยงให้ตัดทิ้งให้เชื่อมโยงแบบแปลกๆไปเลย
แต่เด็กสมัยนี้เขาเขาไม่สอบแกแพดกันแล้ว
เขาใช้หลักสูตรอะไร
สอบอยู่สอบอยู่
สอบอยู่เหรอ
มั้ง
แต่ว่า
พี่จะบอกว่า
มา
เหมือน
พี่แฟง
education
มันเปลี่ยนบ้างถ้าจะไม่ผิดมันเปลี่ยน
ไม่ใช่เรียนสมัยนี้เหรอ
แต่ว่าผมว่านะเรามา
เขาบอกให้ไปกันต่อดีกว่า
ไปกันต่อดีกว่า
อ่า
เอ็มวี เดี๋ยวคราวนี้เราไปถ่ายกัน
นั่นแหละ เขา อันนี้เซ็นเซอร์
ไม่ใช่
เรานี่ไงเราใช้กล้องถ่าย เราเราใช้กล้องถ่าย
ไม่จะบอกว่ามันสนุกมากทุกคนแบบว่าเต็มที่ทั้งฉากเต้นและฉากที่
อ่า
เหี้ย
เป็นแบบถ่าย
เฮ้ย
จริง คืออยากจะบอกว่า
ผมไปแล้ว
คือ
โปรแกรมเซ็นเซอร์
คือต้องดูจริงๆต้องดูจริงๆ
เออต้องดูต้องดู
เออต้องดูจริงๆไม่งั้นจะคุณจะเสียดายเพราะเราเต็ม
ใช่
ใช่
ที่สุด
ใช่ครับ
อืม
ๆบอกเลยแค่เห็นพวกแค่พวกคุณเห็นโปสเตอร์กันแล้วมันก็จะแบบน่ารักฟุ้งฟิ้ง ข้างในก็ ข้างในก็
เยอะ
เซ็นเซอร์
ปวดหัว
ผมว่า ผมว่าจริงที่พี่แฟงบอกว่าฝึกพูดไปเรื่อย
พี่แบงค์เริ่มพูดไปเรื่อยเยอะกว่าพวกผมแล้ว
นั่นแหละก็
สังคมหล่อหลอม
เรายังพูดไม่ได้เยอะไงว่า เอ็ม วี มันมีอะไรแต่เรามันมีแบบ
แล้วพูดไป
เยอะอยู่
มีเรา
มีเรา
ใช่มีมี
ใช่มีเรามีเราแน่ๆ
มีเราหกคนแน่ๆ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
หรือไม่มีดี
วันนั้นใครมีมีใครป่วยเปล่า
วันนั้น
จะให้มีจะให้มีเหตุการณ์ทุกเอ็ม
วันนั้นวันนั้นผมลา
วี เลยเหรอ
วันนั้นผมลาเนี่ยเราลาไปเรียนเนี่ย
ผมลาผมลา
มีห้าคนอะไรเงี้ย
ผมติดเรียน
สวัสดีทั้งสองร้อยห้าสิบหก
ไม่ใช่
คนด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนที่กำลังรอดู เอ็ม วี นี้ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะพูดคุยกับเราก่อน
เนี่ย
ที่
ที่นี่แหละ
แฮชแท็ก
แฮชแท็กอาที่นี่แล้วก็ที่แฮชแท็กด้วย
ไลฟ์
ใช่ ดีวาย underscore second chance เอ็ม
อื ม
วี นะครับ
บอกเลยว่าคืนนี้ทั้งคืนเราจะ
รอดู
สิงสถิต
อยู่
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 ที่
ใน Twitter ทุกคนสามารถเจอกับพวกเราใน
ที่ทวิตเตอร์
ดี วาย ได้ อุ
เอ้า
ยมีคน
มี challenge ไหม
มี challenge ไหม
มีอยู่แล้วซิ
มีไหมพี่แบงค์พี่พี่
มี
มี
แบงค์
ไหม
ชานม
ชาที่สีส้มๆมั้ย
พี่ผมว่าพี่พูดไปเรื่อยเกินไปแล้วตอนนี้
ชาอูหลง
แฮ่
เออชาอึนอู
มา
แฮ่
แฮ่
เอ้ย
อูอู
แฮ่
เฮ้ยไม่มีอันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไง
อันนี้ไม่โยง
อ๋อ challenge เหรอครับ
มี
มีดี
มีอยู่แล้ว
โห
มีอยู่
โอ้โ
ย
แล้ว
หย
ยังไงอะ
โห
คุณเลือกได้เลยแหละว่าคุณอยากจะอันไหนอะคุณช้อปปิ้งเลยคุณ
เออ
บอก
มีให้
จริง
เลย
คุณไปหมด
นี่
พูดได้แค่นี้ว่าเจอกัน
สามร้อยล้าน
มันมีหลากหลาย
มีให้เลือกมากมาย
เวอร์ชัน
ใช่มีหลากหลายให้เลือก
มีให้คุณเลือกสรร
ไม่ว่าคุณ
คุณแฟงเร็ว
มีให้คุณช้อปปิ้งเลย
จริงไม่ว่าคุณจะเป็นสายเต้นคุณก็ช้อปปิ้งไปได้หรือคุณจะเต้นไม่เก่งมากเอออาจจะแบบอยากเต้นเล็กๆน้อยๆก็มี
สาย TikToker
อ่
แล้วใส่ซิงได้
หรือ
า
ไหมซิงแบบ
เอ้ยซิงก็
ใครร้อง
อ่า
มีหรือ พี โอวี ก็มี
เออ
เฮ้ย spoil อย่า spoil spoil
เพลงเราสามารถเพลงเราสามารถอยู่ได้ทุกที่ครับผมคุณไปที่ไหน Second Chance อยู่ที่นั่นนะครับนี่
เฮ้ยเขาบอกว่าสอนหน่อยเฮ้ยเราจะมี
ยังสอนไม่ได้ยังตอนนี้
เออ
ให้ไปลองเอางี้ดีกว่า หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเพลงซิงเกิลสองของเราแล้วกัน เรารู้สึกว่าอยากรอบนี้มันไม่ใช่แค่เพลงอะเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนแบบสนุกไปกับพวก
อืม
ใช
เรา เพราะเราส่นุกมากเราพูดได้แค่นี้ พูดได้แค่ว่าตัวไม่
ฮะ
อะไรคือตัวไม่
ตัวไม่
ตัวไม่ไง
อ๋อ
ต้องเรียกต้องเรียกว่าตัว
เราตัวไม่เลย
อก เออ
ตัวไม่คือตอนถ่าย
ตอนตอนเราไปทำเล่นกันน่ะ
อ
เอ
ไม่มีแล้วตั่
า
อ
วตึง
อ๋อ
ใช่ทุกคน
ตัวตึงตัวพ่อนี่ตัวไม่โอเค
เราตัวไม่เลย
เราไปถ่ายกันคือแบบถ่ายเสร็จ
คืออะไรวะ
เขาถามว่า ดี วาย ชอบท่อนไหนของเพลงให้แต่ละคน
อ่าโซ่อะ
ยกมา
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วผมก็ต้องชอบท่อนตัวเองครับผม
ชอบตอนตัว
เอาตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ง่ายๆเลยครับ
อ่าอย่างเช่น
อุ้ยแต่ไม่เราจะพูดมากไม่ได้วะหรือเขารู้กันหมดแล้วเพราะบางคนบางคนเขายังเดามาอยู่เลยว่าใครเป็นท่อนไหนแต่ถ้าสมมุติเราพูดตอนนี้มันก็จะเฉลยเลยทั้งหมด
โอ้ย ว่าเป็นท่อนไทยเออ
ต้องไปรอดูในเอ็มวี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้
นะครับ คุณถึงจะได้รู้ว่าใครร้องท่อนไหน
ไม่ให้ไม่บอก ใช่ยังไม่บอก
ผมมาฮ่าฮ่าไปแล้วหลายรอบแล้ว
พี่มันอาจเป็นเสียงขโมยเสียงสปอ
อ่า
เอออาจ
ก็ได้
เออ
โอเค
จะเป็นเสียงผมก็ได้โห
เออ
อ่า
ฮ่าฮ่า
อะไร
ได้ได้
ผมผมร้องฮ่าฮ่า
อูฮ่าฮ่า
ไหนลองฮ่าฮ่า อ่าช้อยที่หนึ่งฮ่าฮ่า
ไหนอูอูหอหัวไอ้ปอหัวปอหัวเราะ
ฮ่าฮ่า
อ่ะ
เออ ไอ้สังไหนพี่แฟง
ฮ่าฮ่า
ไหน
เดี๋ยวพี่ต้าเอาดิ
อ่ะข้ามข้ามข้ามมา
อ่ะ
ฮ่า
อ่า
งง
เห็นไหม
เห็นปะ
งงสรุปไม่มีเสียงไหนไม่ใช่เสียงเรา
งงดิสรุปใครกันแน่ ไม่ใช่เสียง
ช็อต feel
ไม่ใช่เสียงเราเนี่ยนะช็อต feel
สรุปเสียงใครปอเช่
เฮ้ย
มาร่วมแจมหรือเปล่ามาร่วมแจม
อ่ะ อ่ะอ่ะ
พี่มาจากไหนอ่ะ
มาร่วมแจม
อ่ะอ่ะอ่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
มาร่วมแจม
เราเล่นไม่มีพี่
เดี๋ยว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 ไปแบบเดี๋ยวไปไกล
ดีวายเนี่ยแหละครับ
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละเสียงหัวเราะสักคนหนึ่งไปรอดูใน เอ็ม วี เดี๋ยวมีเฉลย
มีเหรอพี่
มี
อ๋อมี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 
อ๋อ ไม่มี มีแต่ว่า
มีเหรอวะ
มี
ทุกคนหัวเราะหมด
อ่าพร้อมกัน
อุ๊ยไม่บอกแล้วไปรอดูดีกว่า
เฮ้ยแต่ต้องขอบคุณปอร์เช่นะแชร์เพลงให้เราด้วยล่าสุด
อ่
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 า
า
ขอบคุณครับเย้
า
นั่นแหละ
อย่าลืมนะฟังนะครับ
ดีใจมาก
นี่
แล้วก็
ขอบคุณนะเพีย
อุ๊ย ทรินิตี้เขาก็เพิ่งปล่อยไปเหมือน
อ่า
กันอ่า
เดี๋ยว
ที่ปล่อยไปไม่ใช่แค่เพลงคอนเสิร์ตเอ้
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
ย
เฮ้ย
เราจะได้ไปไหมนะเออ้
เอ ย
ๆไม่รู้เลย
อันนี้ไม่หยุดหยุดหยุดพอพอพอกลับมา
ไม่รู้ หยุดครับหยุดหยุด
พอกลับมาที่เพลง
เฮ้ยแต่เขาเหมือน
อัศกเจน
เหมือน ผมเห็นเขาบอกว่า
ว่า
ว่าไง
เพลงเนี้ยมันจะมีชื่อเล่นเหมือนน้องน้ำตาลไหม
อ่า
อ๋อ
พี่แฟนคิดอะไรพี่แฟนคิดคิดอะไรพี่
เฮ้ยอยากให้ทุกคนช่วยคิดกว่าดีกว่าทุกคนช่วยคิดดีกว่า
อ่าให้ทุกคนเอางี้เดี๋ยว
น้องสอง
เดี๋ยวคืนนี้เราคุยใน
อืมอะไรอย่างเงี้ย
น้องสอง
คุยในแฮชแท็ก
น้องอะไรสองสอง
ถ้าทุกคนถ้าทุกคนอยากเรียกน้องว่าอะไรทุกคนพิมพ์มาในแฮชแท็กจะแบบน้องสองน้องเลิกเลิกดิ
เลยดิ
น้องเลิกดี
เลยดิ
น้องเลิกน้องเลิก
เป็นมันเป็นมงคล
ไปถึงเลิกเถอะทำอะไรอยู่
อ้วนนะ
เออ
เอา
เอ้า
ช็อตอูเลย
ช็อต ไม่อู่ช็อตพี่แฟง
อ่ะนั่นแหละก็ไปรอไปไปพูดคุยกันใน Twitter หลังจากดูจากจบ เอ็ม วี วันนี้เราสามารถพูดคุยอะไรกันได้ในทวิตในแฮชแท็กได้บ้าง
โอ้ย
เยอะแยะเลย
เราสามารถพูดคุยอะไรแต่ยกตัวอย่างมาว่าเราคุยอะไรคุยอะไรด้วยกันได้บ้างในคืนนี้
อ่ะ เช่น
เราสามารถคุยกันแบบว่าคุยเล่นได้เลยนะทุกคนฮะ
เฮ้
เฮ้
มาคุยว่าแบบชอบฉากไหนที่สุดเอ๊ะท่อนนี้เป็นเสียงใคร
ใช่ใช่
เอ้าเพิ่งรู้เป็นเสียงตื้อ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 นี่
อ่า
อ่า
เอง
แบบชอบฉากนี้จางฉากนี้มันมีความหมายอะไรยังไง
ไร เอ๊
อืม
เอ้ยแบบรู้สึกอะไรก็
ะ
อ่า
แชร์กันได้หรือจะแบบว่าเอ้ยเพลงนี้เราทำอะไรกันดีงี้
ทำอะไรดีคืออะไรพี่
นี่รู้เปล่าว่านี่ยกคอมมาด้วยจากไทย
ใช่แฟนยก
คืน
ใช่
คอมมา
นี้เตรียมตัวแล้วชาร์จแบตรอแล้วไม่ได้นอนแล้วนะคืนนี้รู้ยัง
โอ้ยพี่
นี่ตั้งทิ้ง
พี่
เราปั่นทวิตเตอร์เหรอ
ไว้เลย ปั่นวิว
ทวิตเตอร์บลู
เดี๋ยววันนี้ขอทุกคนนะครับขอเดี๋ยวขอขอเรียนโทรศัพท์ด้วยกันแล้วก็เปิดพร้อมกันทั้งคืน
เชียบ
อ่า
อย่าลืมนะครับ
เออ
แฮชแท็ก ดี วาย underscore
อันนั้นก็ second chance
Second Chance เอ็ม วี
เอ็ม วีด้วย
ใช่แล้ว
เราจะเข้าไปดูทุกคนคุยนะเจ๊
เอ็ม วี
ใช่ครับ
เราจะเข้าไปคุย
ผมจะเข้าไปส่องทั้งคืนเลยครับ
เออ
โอ้ปกติก็
ไม่ต้องหลับต้องนอน
ปกติก็ส่องอยู่แล้ว
ปกติก็เป็นอย่างนั้นไหมเหรอ
ส่องอยู่แล้ว
<laughs>
คุยเก่ง
คุยเก่งทวิตเตอร์เอ
เอ
ไหน
อ
อ
ลองพูดดิน้องป๋อ
เฮ้ย
เราอีกคนนึงอย่าพึ่งเลยเรา
ครับ
นี่ตอบน้อยกว่ามัน
ด้วย
ไม่ไปต่างตัวตึงเลย
ดิ
เขาถามเขาถามเขาถามว่า เออใครเขานอนกันคืนนี้
อ่า
ก็จริง
ใช่
ตื่นมาพรุ่งนี้สองล้านวิวทำไงอะทุกคนโอ้โหย
ช็อกนะนี่ช็อกนะไม่ได้นะนี่ต้องกลับไป เต้นหน้าศาลเลยนะ
จริง
จริง
เพราะว่าพวกเรา
จริง
เพราะว่าหาไปหาพูดไว้นะ
บนไว้แล้ว
<laughs> ไปหาพูดไปแล้ว
เฮ้ยคุ้นๆจังเรื่องเนี้ย
นี่ไปหาพูดไว้นะ
สู้ไปด้วยกันครับถ้าอยากเห็นเราไปแก้บนนะฮะ
ถ้ามันถึง เต้นหน้าศาลมันจะได้เห็นแก้บนเลยนะ
พี่ถามผมหรือยัง
ไม่รู้พูดปากลอยๆแต่
แต่แต่พูดไปแล้ว
ชาวดักชาวดัก
ถ้าอยากเห็น ดี วายแก้บน
ชาวดัก
แก้บนเลยเหรอพี่
ไปคืนนี้เราไปลุยกัน
แจง
ถึงตา
เอง อยากดูจังเลย
ถึงตาแล้ว
ตอนนี้อ่าถ้าเป็นที่ไทยน่าจะเป็นหนึ่งทุ่มเอ้ย
หกโมง
ยังหก
หกโมงสี่สิบเก
สี่สิบเก้า
โมงสี่สิบเก้าเอมมี่เอม
้า
โซเดสเน่
มี่เอมมี่ดูยัง
เอมมี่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 
เอมี่เหรอ
มันไม่เห็นเลยอ่ะ
เอมมี่เข้ามาแล้ว
เอมมี่
ดูทันได้ไงวะ
นี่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 
คิวปิด พิว
เฮ้ย
เอ็กซ์ ดี
เขาถามว่ามีเบรกแดนไหมคะ
มี
มี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี มีเป็นซีลัม
รอ อืม เฮ้ย
ลำไพ่
ลำไหนลำ TikTok
แอะ ตึงตึงตึงลำเปิดมาลำเลย
ตึงตึงตึง
เปิดมาตั้งวงเลย
ตั้งวงลำเหรอพี่
ตั้งวงเลยตั้งวงลำ
ตั้งหงเล่นไพ่
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
ผิดกฎหมายไม่ผ่านนะครับบอกไว้ก่อนเลยเป็นเด็ก
อูโน่อูโน่อูโน่
โอโน่พูดไม่ครบอูโน่ อูโน่อูโน่
ตั้งวงดนตรีไง
ตั้งวงดนตรีได้
อ่า
โห
ตั้งวงตั้งวงดนตรีได้
มีตั้งหลายมุก
อ่า
ตั้งวง
จริง
วงไอ้นี่วงคล้อง
เขาถามว่าขอพิกัดศาล
ดนตรีไทย
อืม
ยังบอกไม่ได้ทุกคน
เพราะว่า
ต้องต้อง
ต้องถึงก่อน
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเดี๋ยวคนจะไปกันเยอะไง
ต้องถึงก่อน ใช่ไม่ได้ไม่เป็นความลับมันเป็นความลับมันเป็นความลับ
ต้องให้ทุกคนสุ่มเอานะครับในประเทศไทย
เขาบอกว่าชอบฉากดีดไหแอบแอบดูจากไหน
ดีดหาย
ดีไทย
รู้ได้ไง
หาย
ดีไหน
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ
เขารู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันมีฉากดีดหม้อไหมเหรอ
เอ้าเราไม่
ฮะ
ไม่ใช่ดีดตั๊กแตนเหรอพี่
มีฉากที่เราทำขนมถ้วยกันด้วยนะทำขนมหวานไทยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยโอ้
โอ้มันจะ
เฮ้ย
โห
มันจะโชว์ represent เหมือนกันนะ
มา
ก็ดีนะ
เวอนุรักษ์สุด
ซอฟต์พาวเวอร์
ผม
เออซอฟต์พาว
ยอด
ผมชอบฉากนั้นนะที่เราต่อยมวยกัน
เวอร์นะ
อ่า
เฮ้ยทุกคน
แต่ผมชอบฉากนั้นที่เราอยู่ในห้องอ่ะ
ทุกคน
ทุกคนเชื่อยังว่า โอ้
พี่วุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่วุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูธ
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บ
มาดู เอ็ม วี ไปพร้อมกันครับพี่วุฒิครับ
ครับ
เย่
เย้
เย
เย้
้
วันนี้เรารู้สึกตื่นเต้นกับเอ็ม
อย่าเย่งั้นดิ
วี
อย่าเย่งั้นดิ
พี่แฟรงค์อย่าลั่นหนังตรงดิ
โอ้โห
พี่แฟรงค์ลั่นหนังตรงเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้
วันนี้เรารู้สึกดีใจมาก
นั่งดีๆโอ้นั่งดีๆ
ครับผม
ๆ วันนี้เรารู้สึกดีใจมากๆกับ เอ็ม วี ที่สองของพวกเรา
ครับ
ที่พวกเรากำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ พวกเรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของพวกเรา
ครับ ตื่นเต้น ใช่ครับ
ที่ได้ทำงานตามความฝัน
สา
ครับ
ขอบคุณทางโฟโฟโลล็อกและพี่ๆทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ
<laughs> โอตลอกนะครับ ครับรวมถึง choreographer นะครับคุณ
เอ้ย พอพอเลิกเล่น
ใช่
เฮเอาเลย
ดีกว่า ไม่
ผมไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้ผมยังนะ
อันนี้พูดจริง ต้องบอกก่อนเลยว่าเบื้องหลัง เอ็ม วี ตัวเนี้ย
ทุกคนก็เหนื่อย
ไม่ได้มีไม่ได้มีแค่ DVI ใช่ไหม เอ็ม วี ตัวเนี้ยประกอบไปด้วยคนเบื้องหลังทีมงาน
หลาย
หลาย
เยอะมาก
ฝ่ายมากๆหลายฝ่ายมาก
ฝ่าย
เหมือนบางคนก็พูดถึงเบื้องหลังเกี่ยวกับเพลงเออเพลงเพลง
เพลง
ทะเล
เพลงทุกคนรอดูได้เลยครับ
เพ ลง
เพลง
เพลงก็คือเพลงนี้ได้พี่แอมมา
อ่า
ทำ
โปรดิว
อ่าพี่แอมพี่
produce
ใช่
แอมอ่าพี่แอม
นั่นแหละ
อืม
ก็มันก็เป็นอีกกลิ่นสีหนึ่งของ DVI เนาะเราว่า
ใช่
เราว่ามันมีความเป็นอ่ะเพลงนี้เราจะได้เจอกันเพลงไทยไง แต่ว่าเรารู้สึกว่า
อ่า
DVI ที่มันมาจากชูก้ามันยังแบบเป็น DVI อยู่
ใช่
อืมเราว่าทุกคนน่าจะชอบแหละ
นี่มันก็เหมือนอีกมิติหนึ่งของ DVI เหมือนกันนะครับอีกสีสันหนึ่งนะฮะก็น่าจะชอบกันแหละใช่ไหม
ใช่
เอ้ย
เย
จะบอกว่าเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเราก็รอดูพร้อม
่
ใช่แล้วก็รอดูพร้อมทุกคนแหละฮะ
ทุกคน
อืม
อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผมอยากดูเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงทุ่ม
เรา
จริงใกล้แล้วน่ะ
เรามาแบบ
บิวเหรอ
ทักทายแบบภาษาญี่ปุ่นวงบ้าง
มา
มา
อ่ะ
คอนนิจิวะ
เดี๋ยวพร้อมกันเนี่ยนี่อย่าเพิ่ง
โบ โบคุทาชิวะ
โอไฮโยโกไซวะ
มาพร้อมอ่ะเดี๋ยว อย่าเพิ่งดินับก่อน
มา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 
คมบังวะ
โบคุ
โบคุทาชิวะ
โบ
ซานิอิชิ
คนนี้
こんにちは
คนนี้จริง
โบคุ
โบคุ
僕たちは
ทาชิวะ
ดีว
ディワイです。
よろしくお願いします
เย
よろしくお願いし
้
よろしくお願いし
はじめまして
ます。
ます。
はじめまして
อืม
皆さん大好きです。
เย
皆さんかわいいです。
้ แน่นอนครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ญี่ปุ่นกัน
ใช่
ซึ่งเรามาขึ้นอีเวนต์ของคอนเสิร์ต
แอ ล ดี เอช
แอล ดีเอช
ที่ชื่อว่า
ครับ Battle
Battle of
of Tokyo
โตเกีย
อ่า
Tokyo
ว
ซึ่งเราจะมาขึ้นกันทั้งหมด
ห้า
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 รอบ
รอบก็คือเราอยู่ที่โตเกียวสามรอบแล้วย้ายไปที่โอซาก้าสองรอบ
รอบครับ สามรอบ อีกสองรอบ
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่นี้ด้วย เรามาทั้ง Trinity แล้วก็มี
ใช่ ไฮข้าว
ไฮคาว
ให้เรา
ไอคลาวอ่า
ซึ่งบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมาก ก็ตื่นเต้นและรอที่จะไป enjoy กัน ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็พูดคุยกันได้ด้วยเกี่ยวกับอีเวนต์ในครั้งนี้
ครับถ้าใครอยู่แล้วก็มาคอนเสิร์ตนี้เจอกันแน่นอนครับผมมัน
เย่
เย้
เย
อุ้ย เราโพสท่าหน่อยไหม
่
Second Chance เหรอ
อ่ะ second chance สักห้าห้าลูกไหม
มา
ท่าไหนท่าไหนมึงอ่ะมึงท่าไหนมึง
นี่ Second Chance
นี่ก็ตรงนี้แหละ
เนี่ย
มาหนึ่งสองสาม หนึ่งลูก ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกสี่ ลูกที่ห้า
วันที่หก
เจ็ด
พี่ผม
เก้า
ผมว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
นะฮิคุเคโก
แล้วก็ฝาก เอ็ม วี ที่จะปล่อยอีกห้านาทีนะครับทุกคน
ห้าทีแล้วเหรอ
ห้า
ใช่ห้าทีแล้ว
เราต้องไปแล้วปะโอเค สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ไม่เราก็ฝากติดตามเราไงตอนนี้เราอยู่ที่ ญี่ปุ่นใช่ไหมก็แบบว่าติดตามพวกเราได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ
ครับ
ทาง Official DVI ทาง Twitter ไอ จี แล้วก็เทรดนี่มีเทรด
ครับผมก็ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับซิงเกิลที่สองของพวกเราละกันเนาะมันเป็น
อืม
อีกหนึ่งเพลงที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำมากแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำมาก ก็หวังว่าจะ
ทุกคนจะชอบกันใช่
กันนะ ที่เราตื่นเต้นเพลงนี้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นว่าจะ
อะไรพี่
ถูกใจทุกคนเลย
อืม
เออเราเราเอาเอาที่พูดตรงๆว่าเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นว่าเราจะแบบแบบทุกคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มันสมการรอคอยที่ทุกคนรอมานานนะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนจะคิดถึง
ก็
มาให้ดีที่สุด
ถ้าพร้อมแล้วก็อีกห้านาที มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน มีเพื่อนบอกเพื่อน ชวนเพื่อนมาดูส่งให้เพื่อนดูบังคับ กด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 ในไลน์
กดแชร์
หนึ่งร้อยกดแชร์กดแชร์กดแชร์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 ลิงก์ broadcast กดส่งส่งไปเลยส่งไปเลย
บอดแคสต์กด broadcast
น้องอาจจะไม่ฟังเพลงนะเขากดอย่างเดียวนะไม่ฟังเพลง
กดไปก่อนกดไปก่อน
อย่างเดียวเลย
บอกว่าเธอเธอมีอะไรให้ดูแล้วก็ส่งเธอกดดีดมีอะไรให้ดูส่ง
เคยฟังเพลงนี้ยัง
ฟังส่งส่งดูหน่อยนี่
ย้ำให้แท็กเราไป
โอเคครับกับแฮชแท็กคืนนี้นะครับผม
ดี วาย underscore second chance เอ็ม วี
ครับดิวเออ
ดี วาย
underscore
Second Chance เอ็ม วี
ดี วาย underscore
Second Chance เอ็ม วี
ดี วาย
underscore Second Chance เอ็ม วี
ดี วาย underscore second chance เอ็ม วี ดี วาย underscore second chance เอ็ม วี ดี วาย underscore second chance เอ็ม วี คืนนี้ที่ช่อง YouTube หนึ่งทุ่มตรง
บ๊ายบาย
ทุกคนก็อย่าลืมไปพูดคุยกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Second chance
Second Chance
บายพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผมเปิดคอมรอดูแล้ว
นะโมตัสสะ
ผมจะไปดูแล้ว
เฮ้ย
ตื่นเต้
โอยาสุมินาไซ
ตื่นเต้น
อย่าเพิ่ง
คุย